มาครับกับการ์ดโปเกมอนครับ Special Set นะครับ สามารถหาซื้อได้ครับที่ 7-Eleven ที่สำคัญครับ มีการ์ด promo พิเศษด้วยนะครับ มีโทเกปี้นะครับโรลาดิกด้าแล้วก็โฮเกเตอร์ วันนี้เราจะมาเปิดกันทั้งหมด 6 แพ็ค 12 ซองครับ มาซองแรกครับ มาริยาคุเดะโมคุริว แมนไทครับ มิไรดอน ดาร์กบอล12 ซองคิดว่าโอกาสได้ไหมอะเวลาว่าถุงเหล็ก ถ้าเพื่อนๆอยากได้ครับ สามารถกดซื้อได้นะครับ ที่ใต้วิดีโอนี้ครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ธรรมะโทเกปี้ครับดาซิน่าครับ Oh my god <laughs> อาร่าราชี EX ทำไมมันเป็นใบนี้วะ แต่ว่านี่มันเป็นระดับ SR นะฮะ ตรงนี้นะฮะ น่าเสียดายมากๆ ที่มันออกใบนี้ไม่เป็นไร ยังมีอยู่อีกตั้ง7ซองแน่ไปไปไปอาร์จิเกเตอร์ฮิปเลส อาปูโปเกโค มันก็มีโอกาสอยู่นะ เมื่อกี้ออก SR ไปแล้วก็มีโอกาสออกอีกเหมือนกันครับสโตวิลเลอร์ EX มันยังไม่ใช่ 6 แพ็คเนี่ย มันจะช่วยให้เราได้กำไรไหมฮะ ไม่มีเลยฮะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ my god เอมูโด AR ตอนนี้ยังไม่มีสะสมได้ฮะสะสมได้เอาละครับซองสุดท้ายครับซองสุดท้ายค่าบาทนะครับขอแค่พิกาชูครับ <laughs> แค่พิกาชูครับ เป็นใบที่ดีสุดของบล็อกนี้แล้วเขาเลยออก เกทอส